สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ joykunkanya Channel เย้ วันนี้นะคะ มีเพื่อนๆขอมาว่าอยากเห็นจอยแต่งหน้ายังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวจอยก็เลยจะมาทำการแต่งหน้า everyday look ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจอยใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นจอยก็จะมัดผมก่อนแล้วกันนะคะ จอยจะทาเป็นแบบ ลิปมัน อันนี้จอยซื้อมาที่อเมริกานะคะ ที่วอลมาร์ทมี มันเหมือนจะช่วยแบบปากแตกได้ค่ะ แล้วก็step ต่อไปนะคะ จอยก็จะลงเป็นเซรั่มของ Origin ค่ะ โอเค เราก็จะต้องถูออกนะคะ ตามด้วย Moist ของ Origin อันนี้เป็นแบบขวดทดลองแล้วจอยว่ามันดีมาก จอยก็เลยใช้ต่อไป บีบมาเยอะมาก โอเค ทิ้งให้แป๊บนึงให้มันแห้งก่อนเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะลงเป็นของ Bobbi Brown ตัวที่ดังมากๆนะคะ ลงไปอีกรอบหนึ่งนิดนึงพอเพราะเมื่อกี้ลงไปเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปด้วย primer กันเลยละกันของ Benefit จอยรู้สึกว่าตัวนี้คือใช้แล้วมันมีความแบบหน้าแบบเนียนขึ้นมา จอยจะแบบปกปิดแค่ตรงเนี้ย คือจอยจะเป็นคนที่มีสิวเซียนนะคะ แล้วก็แบบตรงนี้มันจะชัดมาก จอยก็จะปกปิดไปตรงรอยขุมขนที่ชัดเจน แล้วจอยก็รู้สึกว่าโอเคหน้ามันจะดีขึ้นมานิดนึงเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จอยก็จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ จอยใช้เป็นของ Maybelline นะคะ เบอร์ 20 จอยจะใช้ฟองน้ำค่ะ ก็กดกดไป คือเมื่อก่อนอ่ะจอยจะใช้เป็นแปรงแต่จอยรู้สึกว่าฟองน้ำมันแบบเนียนกว่า จอยรู้สึกว่าอันนี้มันบางเบา Maybelline อะ นี่ หน้าก็แบบ ปกปิดมานิดนึงนะคะไปอีกข้างต่อเลยนะ ทุกคนค่ะแบบวันธรรมดาของจอยจอยจะไม่ค่อยใช้รองพื้นนะคะจอยจะใช้แค่เวลาที่แบบต้องการให้หน้าอยู่ทนมากๆเนาะทุกคน ขั้นตอนต่อไปจอยก็จะลงลิปค่ะ ลงลิปคือจะลงที่แก้มนะทุกคน เพราะจอยชอบให้มันเป็นแบบ blush ก่อน รู้สึกว่าหน้ามีสี อ่ะ เราจะทำไปข้างนึง อ่ะ อันนี้คือเยอะไปแล้ว ก็จะรีบแบ่งนะ เดี๋ยวมันเป็น โอเค คือมันเยอะไปนะ จอยก็จะถูตั้งแต่แบบตรงนี้ มาจมูกนิดนึง แล้วก็ เยอะไปก็ทิชชู่ปัดออก โอ้ยเยอะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจอยจะทำการเขียนคิ้วแต่เวลาเขียนคิ้วอ่ะคือจอยจะแบบแอบโรคจิตนิดนึงคือจอยจะกันตรงแบบขนๆตรงเนี้ยออกให้หมดอะค่ะทุกคนเพราะว่าแบบจอยไม่ชอบให้มันเป็นตอๆแล้วจอยรู้สึกว่าถ้าเรากันคิ้วเราจะแบบเป๊ะมากขึ้นนี่ค่ะที่กันคิ้ว ก็กันแล้วค่ะ โอเคมันก็แบบชัดขึ้นมานิดนึงเป็นทรงแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการเขียนคิ้วอันนี้จอยชอบมากเป็นของ Etude ค่ะจอยใช้น่าจะใช้เบอร์สีแบบน้ำตาลนะคะมันจะเข้มแต่คือมันไม่มีเบอร์เขียนเพราะป้ายมันหลุดไปแล้วแต่จอยชอบมากใช้ตั้งแต่เด็กจอยรู้สึกว่าอันนี้มันเขียนง่ายมากแล้วราคาก็คือดีมากๆค่ะทุกคน ไปค่ะเริ่มก่อนอื่นนะจอยจะแบบว่าเขียนขอบคิ้ว สร้างโครงคิ้วขึ้นมาก่อน นี่ โอเคมันมาแล้วมันแบบ แตกต่างอย่างชัดเจนโอเคแล้วจอยก็จะมาระบายสีข้างในนะคะ แล้วจอยก็ระบายแค่ปลายๆแล้วก็ทำการ ปัด แล้วก็ทำอย่างเงี้ยเพื่อให้ดูว่าเอ๊ะคิ้วแบบทาเต็มหรือเปล่านะ นี่มาแล้วไปอีกข้างเลยนะคะ จอยจะแบบเช็คว่าแบบช่วงเนี้ยมันชอบแบบทุกคนเห็นไหมมันเหมือนไม่เต็มใช่ไหมคะก็ทำอย่างนี้แล้วมันก็แบบเวลาเผื่อเรายิ้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วคิ้ว ก็ปัด โอเคค่ะคิ้วเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะคะจอยก็จะทาตาจะใช้เป็นตัว Naked Urban Heat นะคะนี่ จอยอ่ะจะลงด้วยสี Source ของจอยคือจอยรู้สึกว่าสีเนี่ยมันแบบลงแล้วมันเป็นเบสได้ดีมันเหมือนสีเนื้ออ่ะจอยก็จะลงไปทั่วๆก่อน แล้วก็จอยก็จะใช้สีข้างๆกันเลยค่ะ Chaser อันนี้มันเหมือนแบบ ทำให้มันกลืนตรงเนี้ยพอมันแบบเลอะเป็นสีใช่ไหมจอยก็จะ blend ไป blend ใต้คิ้วไปด้วยเลยมันก็จะดูกลมกลืนมากขึ้นจะใช้สีเนี่ยเปลี่ยนหัวนะคะจะใช้หัวนี้สีนี้ แล้วจอยก็ทาไปตรงแบบทั่วเปลือกตาด้านบนเลย ทำให้ปัดๆขึ้นมานิดนึงนี่ แล้วก็จะใช้กากเพชรค่ะสีนี้เลย ต่อกันไปเลยค่ะทุกคนทาแค่ตรงกลางพอ นี่มันก็ได้ประมาณนี้นะแล้วจอยก็จะทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ส่วนของตาก็เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปจอยก็จะทำงานกรีดอายไลเนอร์ค่ะไปซื้อของ Maybelline มาเป็นสีดำแล้วเขาก็ให้หัวอย่างเงี้ยมาค่ะทุกคนเป็นเหมือนแบบหัวตัด แล้วจอยชอบมากมันเหมือนแบบธรรมชาติมากๆแล้วเขียนง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นจอยก็จะทำตาแบบเฉียงขึ้นใช่ไหม ด้วยความที่แบบจอยตาตีแต่สองชั้นหลบในจอยก็จะแบบทำอย่างนี้ขึ้นไปเพราะจอยรู้สึกว่ามันเขียนง่ายกว่า มาค่ะก็จะเริ่มตรงแบบประมาณครึ่งตาหลังแล้วก็กรีดไปเลย นี่เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมคือแบบว่าอันนี้มันทำให้ตาจอยดูโตขึ้นเนาะอีกข้างก็เหมือนกัน แล้วก็แบบจิ้มจิ้มไปเลยแล้วก็ดึงเหมือนกันค่ะ เนี่ยมันแบบแตกต่างจากคนเมื่อกี้คือตาสั้นมากพอจอยทำอันนี้เสร็จใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็นเบสแล้วแบบว่า เรามีตาแล้วจอยจะใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบสีดำเพื่อให้มันแบบคมชัดมากขึ้นนะคะจอยใช้ของอันนี้นะคะจอยรู้สึกว่าอันนี้มันเขียนง่ายมากๆจอยชอบมากใช้สีดำเลย แต่จอยจะไม่ได้เขียนยาวเท่าเมื่อกี้นะคะ คือเมื่อกี้มันจะมีความแบบเบลอๆเนาะแต่เนี่ยมันจะแบบเพิ่มให้แบบตาเราชัดมากขึ้นเนาะอ่ะไปอีกข้าง ตามาแล้วขีดอายไลเนอร์ใต้ตานะคะตรงหัวมุมจะไปใช้เป็นของ KVD นะทุกคนแต่อันนี้เป็น cake pencil มันจะแบบนิ่มๆอ่ะ เดี๋ยวจอยจะมาทำตรงแบบใต้ตาล่างนะคะเพื่อให้มันแบบตาใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็ไปเลยเบาๆ นิดนึง คือถ้าลงเข้มมันก็จะเห็นความแตกต่างเยอะนะแต่วันนี้เราจะเอาเบาๆพอ นี่ตามันก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะทุกคนมันเริ่มเต็มแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็จะลงแก้มนะคะเราลงที่มันเป็นแบบลิปไปแล้วแต่ว่าจอยจะลงฝุ่นต่อจอยใช้เป็นของ Benefit ค่ะทุกคนอันนี้มันรวมกันเลยแล้วคือจอยทำมันแตกไปแล้ว <laughs> ดูดิมันจะหมดแล้วก็คือจอยจะใช้2อันเนี้ยผสมกันเลยค่ะทุกคนก็จะใช้แป้งแตบๆไปเลย ขั้นตอนต่อไปจอยก็จะลง contour หน้านะคะจอยก็ใช้เป็นของ Hoola ค่ะทุกคน ถูไปให้ทั่วแล้วก็สะบัดออกให้หมดนะคะ แล้วก็ คือก็มีเหนียงมากอะทุกคนกินเยอะขึ้นที่อเมริกา แล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ทาแบบใต้กรามนะคะ แล้วก็มาไล่ผม ค่ะจอยก็จะทำการ contour ที่จมูกค่ะทุกคนคือแบบจมูกจอยอ่ะมันเหมือนจมูกชมพู่ใช่ไหมตรงนี้มันจะบานตอนเด็กๆมีคนเคยบอกว่าหน้าเหมือนแปะยิ้ม <laughs> แบบแปะยิ้มที่แบบตุ๊จีนนะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะแล้วก็จอยก็มาทำแบบแก้ตรงแบบปลายจมูกจอยก่อนนะเพราะมันไม่เป็นทรง ก็ทำการแบบ วาดขึ้น วาดขึ้น ใช้ฮูล่าเหมือนเดิมนะแล้วก็แบบปัดขึ้นไปเลย มันก็เป็นลงขึ้นมานิดนึงเนาะเราแบบไปลงตาหน่อย นี่ แล้วก็จะลบปีกจมูกนิดนึงนะคะ เป็นคนจมูกหนามาก โอเคมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มเสร็จแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปจอยก็จะ ดัดขนตาทุกคนลืม ก็ดัดไปเลยคือขนตาจอยก็น้อยเนาะ แบบมันไม่ยาวอะ ทุกคนด้วยความที่ขนตาจอยน้อยอะมันแบบมันบางใช่ไหมแล้วตาเราก็เล็กอะจอยก็จะใช้แบบ ที่ปัดเยอะมากๆดูสิ สี่อันคืออันเนี้ยจอยรู้สึกว่ามันดีมากค่ะมันคือ Can Make Quick Lash นะคะคืออันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบใสๆอย่างเงี้ย ใสๆแบบเป็นเจลอะค่ะทุกคน เราจอยก็จะเหมือนทำการแบบเบสเหมือนแบบเป็นเซรั่มไปก่อนนะแต่คือเราอะจะต้องทำเบาๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจับเป็นก้อน เนี่ยทุกคนมันดูแบบเอ้ยขนตามีขนตานะเราจอยก็ทำอันเนี้ย Maybelline นะคะจอยจะทำเหมือนแบบ ลึกลึก เรียกว่าโคนขนตาทุกคน ดูมันจะแบบอันนี้ตัวมันจะเป็นเหมือนแบบ อย่างเงี้ย มันเหมือนแบบจะไปที่โคนเราง่าย นี่ค่ะ เพิ่งซื้อมาที่อเมริกานะคะก็เขาบอกว่ามันจะทำให้แบบยาวขึ้นอ่ะขนตายาวขึ้นจอยส่วนตัวชอบทั้งสองอันเลยแต่วันนี้ก็จะใช้ Maybelline ต่อนะคะอันนี้ก็เป็น Maybelline New York Sky High ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ทุกคน ดูดิ ขนตาดูหนาขึ้นมาทันทีค่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วคือจอยจะไม่ทำขนตาล่างนะคะเพราะแบบมันน้อยมากอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเลอะเอาแล้วก็จะมาปัดขนคิ้วทุกคนเป็นของ Benefit นะคะสี brown ก็จะทำการปัดที่หัวคิ้ว มันดูมีคิ้วมันดูแบบเข้มขึ้นใช่ไหม คิ้วเรียงตรงสวยงามเนี่ยทุกคนพอเหมือนแบบจอยเห็นมันแบบอย่างนี้ใช่ไหมมันเหมือนมีรอยใช่ไหมจอยก็จะทำการเติม แบบแต่งหน้าเครียดอะไรขนาดนี้เนาะ คือด้วยความที่ตรงนั้นมันไม่มีขนนะทุกคนมันก็จะแบบแหว่งอะไรเงี้ยโอเคดีขึ้นแล้วเนาะแป้งจอยจะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะคือแป้งจอยจะใช้เหมือนแบบตอนจบให้หน้ามันดูแบบไม่มันเนาะ ลงเหมือนแบบซับให้ไม่มันทุกคนคะคือเมื่อกี้จอยลงแป้งไปแล้วนะแต่จอยลืมหยิบแบบเป็นตลับไฮไลท์มาใช่ไหมแต่จอยหยิบครีมมาเป็นของไฮไลท์เบก้านะคะจอยก็จะใช้เป็นครีมแต่ลงเบาๆพอจะลงไปที่สัน ตรงนี้ กับตรงนี้ปลายจมูกแล้วก็ถูเบาๆนี่แล้วก็ลงนี้ ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้หน่อยๆ ทุกคนคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ทาลิปจะใช้เป็นของ Kylie ค่ะ อันนี้จะเป็นลิปกลอสหน่อยเบอร์ 321 นะคะ เปิดมา มันแบบ gloss เนาะมันมีความ gloss แล้วก็หนาจะรู้สึกว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าค่อนข้างเหนียวแต่ว่าโอเคอยู่ ทุกคนคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ Everyday Look ของจอยนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆชอบก็จอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าอยากให้จอยทำคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆดู ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกจอยไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย